โอเคก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอาชิตะก็ Minecraft นะครับผม ซึ่งบอกเลยไม่ได้เล่นนานจำไม่ค่อยได้ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เหมือนจะจำได้ว่าล่าสุดเราไปลงลาวีนตรงไหนวะ ตรงทะเลทรายตรงนู้นใช่ไหมตรงนู้นนู่นนู่น แล้วผมก็ตายใช่แล้วผมก็มาเกิดใหม่ฮ่าฮ่า แล้วผมก็ไปเอาของผมกลับคืนมา หรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจ ใช่กลับไปเอาของผมมาแล้วก็ผมได้ไปทำทาง ลงใหม่ด้วย แต่ผมยังไม่ทำ pickaxe อะคืออะไร pickaxe ผมพังใช่จำได้ pickaxe ตอนนั้นผมพังเฮ้ ก็เราก็จะมาทำฝัก ไม้อยู่ไหน อ๋อเหล็กเยอะฮะไม่ต้องห่วงฮะ โอเคเราจะมา craft pickaxe กันเลย ใช่มันต้องนี่นี่หว่าลืมโอ้เห็นไหม ผมเวอร์เลยผมไม่ได้เล่นนานเนี่ย <laughs> เราต้องทำ stick ใช่ไหม ทำ stick สัก เท่าไหร่ดีอะ ทำสำรองไปด้วยฮะเผื่อแบบ เนาะรู้ๆกันอยู่ ทำสัก เอา โอเค3อันไปเลยไหม มา3อันก็3อันมา เผื่อฮะเพราะว่าเราจะไปลงเหมืองแบบว่า ครั้งนี้จะ เป็นการลงเหมืองที่แบบโคตรจะยาวนานเลยนะครับผม ใช่ pickaxe สำรองฮะ <laughs> เก็บไปทำมาเยอะแยะจัง อ๋อเฮ้ย โอ้จำได้ผมมี diamond อยู่นี่หว่า diamond 2เม็ดถ้ามีอีกเม็ดนึงเนี่ยโอ้โหบอกเลยโคตรดี อาหาร เอาไปฮะ เอาไปแต่ก็ไม่ค่อยได้กิน ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำพรื้ แต่ก็เอาไปโลด ไปเราจะไปลงเหมืองกัน อ้าว จะค่ำแล้วเหรอ โอ้ไวเกิน <coughs> มันจะค่ำแล้วครับอย่างนั้นก็ <laughs> มันจะค่ำแล้ว นอนได้ไหม นอนยังไม่ได้ <coughs> อันนั้นคืออะไรวะ เฮ้ย ทำไมผมนอนไม่ได้อะ เฮ้อ บอกเลยว่าไม่ได้เล่น Minecraft นาน โอ้โห โคตรเหวอเลย เฮ้อ หลับ ฮัลโหล โอเค มาแล้วครับผม ก็ตื่นมาในเช้าวันใหม่ ป่ะ เราไปลงเหมืองกันเลย เอ๊ะ แต่ว่าเหมืองผมไปทางไหนนะ โอ้ย ชี้เสิร์ช <coughs> น่าจะทางนั้นมั้ง โอ้ย เป็นไรไม่รู้คันคอ ฮ่าฮ่า <coughs> อ้อย คันคอ ขออภัยด้วยนะครับผม โอ้ย รู้สึกคันคอนิดนึง ได้สติ๊กฟรี ได้แท่งไม้ โง่ๆ ถ้าภาพมันกระตุกเกิน ก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ย สายโคตรแสบตาเลย โอ้ สีแสบตาจัดๆ นี่ไง ที่ผมทำคือปากท่อแล้วก็ อุ้ย โฮลี่ชีเซิร์ต ทำบันไดลงฮะ คือ จะบ้าเหรอคุณ คุณจะลงแบบ <laughs> นี่ไม่ได้ แล้วผมก็ได้ทำทางนิดนึงฮะ เนี่ย อยากลงไปตรงนี้จัง ลงได้ไหม เจ็บไหมหนอ ถามได้ก็เจ็บสิ โอ้ แต่ว่ามีเหล็กตรงนี้ฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็จะขุดมาฮะ ข้างล่างลงไปล่วงตกไหม ไม่ตก โอเค คือผมกะจะทำประมาณสัก 10-20 EP พอแล้วแหละ Minecraft ก็คลิปของผมมันน่าเบื่อฮะ ไม่มีอะไรน่าสนใจหรอก ผมก็จะทำแค่นั้นแหละ เอ๊ะ ทำไมบันไดตรงนั้นมี เฮ้ย นี่มันถ้ำนี่หว่า เฮ้ย เดี๋ยวตัวอะไรวะนั่น เอาเมื่อกี้ เอา what เอาตายแล้ว อันนี้คือถ้ำ โอ้ มันลงไปข้างล่างเลยนี่หว่า ไงดีวะเนี่ย เราก็ต้องค่อยๆไปนะครับพี่น้อง ตกอีกรอบสองนี่ชิบหาย ถ้ามีเสียงอะไรเข้าไมค์หรือเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ ก็ ฮะ อ๋อ เร็วๆนี้ผมอาจจะเล่น Free Fire นะ จำนะว่าอาจจะ หรืออาจจะเล่นเกมอื่นก็ได้ อย่างเช่นว่า Minecraft คลิปหนึ่งแล้วก็เกม อื่นอีกคลิปหนึ่งเงี้ย เอ้า ขุดถ่านเจอเหล็กเฉย เฮ้ย โชคดีจัดจัด อุ้ยเยอะนะเนี่ยแถวนี้ ไม่ใช่ว่าขุดลงไปแล้วเป็นถ้ำแบบลึกๆนี่ไม่เอานะ <laughs> ไม่เอานะ เดี๋ยวทำกับฉันแบบนี้ โอเค มีแค่นี้ใช่ไหม เอาจริงไหมใส่ shader แล้วไม่โคตรมืดเลย ใส่ก็สวยไม่ใส่ก็แบบ จืดๆเนาะ ไปได้เวลาสำรวจที่ใหม่แล้วนะครับผม ผมกะว่าจะลง เลวีนี่ประมาณสักเท่าไหร่ดีอะแต่มันสวยจริงนะ ทำเป็นเล่นไป แล้วข้างล่างนั้นมันตัวอะไรนั่น ช่างเถอะ <laughs> ผมว่าเกิดจะลงสัก เท่าไหร่อะ ลงเหมืองสัก 10-15 EP แล้วก็อาจจะไป Nether ด้วยนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปได้ไหมยังไม่เจอ diamond สักเม็ดเลย <laughs> ทำ pickaxe diamond ไม่ได้อ่ะ โคตรแย่เลย ตรงนี้มันอะไรหนอ อู้ทำลงไปลึกๆลึกๆลึก Holy shit นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ ลึกของลึกฮะ โอ้ลึกนี่ขึ้นไม่ได้แล้วทางนั้นไปต่อกับทางนี้ก็ไม่รู้ตรงนี้มืดมาก เอาฝาก ชิบหายแล้ว โอเค ติดเลยเนี่ยเอ้ย เฮ้ยทางนี้ถ้ำนี้มันมืดแปลกๆแฮะ คือมืดจัดๆเลยอ่ะ โอ้ copper โอ้โห copper อย่างเยอะเลย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ปักแทบไม่ได้ เฮ้ย Holy shit เฮ้ยถ้าผมไต่ขอบมานี้ได้นะ มีเหล็กเยอะเลย ตรงนี้ก็มี โอ้โห ยังไงดีวะทุกคน เป็นว่าถ้ำนี้เราไม่ต้องสำรวจฮะ ไปข้างนอกดีกว่า ถึงมันจะดูไม่ปลอดภัยก็เหอะข้างนอก แต่ copper ตรงนี้ขุดไปดีไหมอ่ะ ไหนๆก็มาแล้วขุดก็ได้ อาจจะมีหลายคนถามว่า เอ้า ถ้าไม่อยากได้ทำไมพี่ถึงขุดไปล่ะ ก็ขุดไปหา คือแบบ ดีกว่ามันไม่มีอ่ะ ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เหอะ แต่ว่า copper มันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หรอก มีประโยชน์ก็ทำกล้องส่องทางไกลกับ อะไรอะ สายล่อฟ้า ใช่ แค่นี้แหละ แล้วก็ทำบล็อก เอาไปตกแต่งบ้าน แล้วถามว่ามันจำเป็นไหม <laughs> ไม่รู้ โอเค หมดยังวะ โห นี่ท่านยังไม่หมดอีกหรือนี่ ไม่หมดก็ช่างมัน คือมันเยอะมากเลย ไม่อยากจะคิด 1.18 นะครับผม คือแบบ เฮ้อ ถ้าเจอ diamond แบบเยอะๆ มันก็คงจะดี ไอ้ตรงนั้นมีลาวา เอ้ลาวานั้นทะลุกับตรงนั้นนี่หว่า แต่ว่าไม่ดีกว่า คือไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงด้วย โอ้ โอ้ เฮ้ย guys
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
ถ้าตกลงไปนี่ โอ้โห รู้เรื่องเลยนะผม ขึ้นยากด้วย ทางนี้คือทางอะไรหนอ ทางอะไรหนอ เฮ้ย มีเหล็ก เฮ้ย มีเหล็กอีกแล้ว ผมอยากให้ Minecraft แบบเพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะ สัตว์ต่างๆให้มากขึ้น อย่างเช่นอาจจะเพิ่ม อะไรอะ กบก็ได้ งูก็ได้ อะไรพวกนี้ อยากให้เพิ่มนะ แบบไม่ใช้มอดนะ เอาจริง คือผมบอกเลยว่า มันจะดีมาก คือแบบ Minecraft จะเป็นเกมที่แบบ น่าเล่นมากขึ้นอะ จริง พูดจริงเลยอะ มันจะเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆ อะนะ แต่ว่าตอนนี้ ผมต้องลองไปต่อ มันเป็นทางยาวๆ โห เจอเหล็กอีกแล้ว copper ผมไม่เอานะ ทางไปไหนเนี่ย Hey guys เฮ้ย ไปไหนเนี่ย อ้าว
What? What the fuck?
What? ทางตัน แล้วจะทำลึกทำพื้อ แล้วจะทำทางลึกเพื่ออะไรเนี่ย ที่หลบภัยเหรอ เฮ้ย ที่หลบภัย มีอีกไหมเนี่ย อ๋อ ไม่มี ไม่มี โอเค ผมว่าผมจะ นี่เลยดีกว่า คือ ถึงสำรวจมากกว่านี้ เดี๋ยวข้างนอกเราจะไม่ได้สำรวจฮะ เราก็ต้องเหลือที่ไว้สำรวจตรงอื่นบ้าง ใช่ไหม อ๋อ เกือบลืมตรงนี้เลย โอ้ อันเดียวก็กล้าให้ ก็ได้ ดีกว่าไม่ได้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน เหล็ก แล้วก็ อะไรเนี่ย ขอกินอาหารกันนะครับผม โอเค อร่อย ขนมปังโง่ๆ เฮ้ย จะมืดอีกแล้ว เฮ้ย โคตรเกลียดเลยตอนจะมืดเนี่ย ผมว่าผมจะลงตรงนี้ใช่ไหม แต่ผมจำได้ว่า ฝาก เฮ้ย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ไง ที่ผมปักตอนแรก เฮ้ โดดไปข้างล่างไหม น้ำอยู่ตรงนู้น ผมว่ามันน่าจะถึง เอ๊ะ เมื่อกี้ผมตกมาตรงไหนอะ เมื่อกี้ผมจะมาตรงนี้ใช่ไหม ตรงไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึง ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ก็ไม่ใช่นะ เดี๋ยวมืด ขอปักทอดกัน มืด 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 โอเค มืดจัดจัด เอาล่ะ ตรงข้างล่างนั้นมันมีเหล็ก แสดงว่าเราต้องลงไป ตรงนี้ถูกแล้ว เฮ้ย ซอมบี้อยู่ไหนวะ อย่านะเว้ย โคตรระแวงเลยตอนนี้ เผื่อซอมบี้ตีเราตกลงไปนี่คือแบบ โฮลี่ชีเสร็จ โอ้ แล้วทางนี้ก็แบบ แคบเสียเหลือเกิน ขอขยายทางนิดนึงฮะ โอ้ ตกไปนี่ศพไม่สวยแน่ๆเลย โอเค เอาล่ะ ได้เวลาลงไปอีกครั้ง ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวขึ้นไปก่อน น่าจะใช่ตรงนี้แหละ ผมว่านะ โอเค ตรงนี้แหละ เราต้องไต่ ทำไมการมาแต่ละครั้งนี่คือมันจะโคตรจะลำบากเลย copper ไม่เอา ต้องเดินค่อยๆฮะ ต้องเดินแบบระมัดระวังนิดนึง ปิดไว้เลย โอเค เหล็กเยอะนะเนี่ย ก็ ถามว่าจะถึงเช้าไหมก็ไม่รู้สิ อ่ะ ลงไปเอาฮะ โอเค แล้วเราจะขึ้นยังไง โอ้ โอ้โหโห เดี๋ยว โอ้ ไม่มีบล็อกด้วยอ่ะ แต่ยากเลยฮะ ก็ขุด โอ้ gravel gravel อีกแล้วอะ <laughs> โคตรเกลียดเลย gravel เว้ย ขอหิน โอ้ fuck โอเค ได้หินอยู่ อย่างนั้นก็ได้หินอยู่ ต้องเดินระมัดระวังนิดนึงฮะ เอา ผมจะตั้งทำไมเนี่ย ข้างล่างมัน โอ้ มันเยอะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ โอ้ย อุ้ย เสียว <laughs> ไม่มั่นใจ ข้างล่าง อ่ะฮะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้มั้ง แล้วตอนขึ้นนี่แหละ ไม่เป็นไร ช่างมัน แต่ความปลอดภัยฮะ เราขอปิดก่อน <laughs> เชะวาวเลย ตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งๆ โอ้โห ตรงนี้อย่างเยอะเลย แต่ว่าข้างล่างไม่ปลอดภัย เชื่อผมไหม Holy Jesus ลาวา ขอเดินสำรวจอีกนิดนึงฮะ มีอะไรหรือเปล่าครับผม ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นน้ำ ผมว่าไม่เสี่ยงนะผม ตกลงไปอีกฮะ โอเค ขอขุดเหล็กตรงนี้ก่อนละกัน อย่าทะลุลงไปนะ ขอร้อง please พลีใจลง เมื่อกี้ลงไปไหม ไม่รู้ ลงก็ช่างมันเถอะ <laughs> โอเคฮะ ไป ได้เวลากลับแล้ว แล้วผม ทำไมผมไม่เอาเตียงมา นั่นน่ะสิฮะ แต่ถ้าเอามาแล้วก็นอนตรงนี้มันก็จะเช็คจุดสปาวใหม่ ฉะนั้นแล้วก็ เอ๊ะ ทำไมผมเกลียดไอ้นี่จัง หินก็ไม่ค่อยจะมี โอ้ เออ เฮ้ย ทางนี้ไปต่อได้แต่ โอเค ผมต้องขุดนะฮะ ขุดทำทาง ไม่ใช่อะไรหรอก โอเค แค่อยากจะมาสำรวจตรงนี้ copper ไม่เอา เพราะว่า 1.17 เนี่ย ไอ้ก่อนไอ้ 1.16 เนี่ย ผมว่าที่รำคาญที่สุดก็คือถ่านนะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกรำคาญ copper จัง คือมันเยอะมากเลย เดินไปไหนก็เจอจริง ทางนี้ไปไหนอะ โอ้ เฮ้ย มันเป็นทางเดินไปยาวๆเลยนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย ทับ อุ๊ย ทางแคบ ทำไปเล่นไป อ้อ น้ำ อุ๊ย ตรงนี้มีอะไร เฮ้ย ตรงนี้มีเหล็ก ช่างเถอะ อุ๊ย ตรงนั้นก็มีเหล็ก แต่เราเดินมาถึงแค่ตรงนู้น จะไปยากเลย 200 IQ ฮะ กาเวลอีกแหละ เดี๋ยวผมไปขอขุดหินก่อน จะไปยากเลย 200 IQ ใช่ไหม แล้วก็ขุดหินแล้วก็ต่อทางไป ฉลาด <laughs> โอ้โห โอเค ค่อยๆนะ โอ้ย ใกล้ถึงแล้ว อ่ะ ฟัก ข้างล่าง ไม่เห็นทาง ไม่เห็นหุง What is the ไม่ What is the หุง What is the โมผมจำได้ว่าข้างล่างมันจะมีอีกใช่ไหม ตรงไหนอะ ตรงสองบล็อกนี้ โอเค เอาตรงนี้ก็มี เอ้า อีหยังวะ เพราะว่าตอนกลางคืนผมอาจจะมองไม่ทั่วถึงอย่างนั้นต้องรอเช้าฮะ อ้าวมีอีก มีอีก โอ้ใส่ shader นี่เล่นยากชิบหายเลย <laughs> เล่นยากมาก แต่ไม่เป็นไรฮะ ย้ำนะเพื่อความสวยงาม แลกกับความสวยงาม เพราะว่าคุ้ม มั้ง โอ้ กระตุกกระตุก กระตุกจัดจัดจนจะสองบล็อกนี้หรือเปล่า ไม่รู้ จริงด้วย โอเค ตรงนั้นอยากไปต่อมาขอขุดอีกนิดนึง อีกนิดนึง ตรงนี้น่าจะสุดแล้วใช่ไหมโอ้ยใกล้เช้าแล้ว ฮ่าฮ่าไม่ได้แดกกูหรอกโอ้ตรงนั้นก็มีว่ะ ไม่พออ่ะ <laughs> ฮัลโหล ถ้ายากเลยแล้วก็ขุดสิใช่ไหม shovel ก็ไม่ได้ค่อยทำหน้าที่อะไรเลย เอาเป็นว่าเราจะ หน้าที่ของมันก็คือขุดฮะ โอเค จะยากอะไร แล้วก็เดินมานี่ใช่ไหม เฮ้ย ตรงนั้นก็เป็นถ้ำพอดี เอาเป็นว่า เราจะมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ข้างล่าง อ่ะฮะ แล้วก็ขุด มีอีกไหมเนี่ย มีสิ ถ้ำนี้มันอะไรกัน เฮ้ย ไม่รู้ เดี๋ยวว่าผมต้องกล่าวปิดคลิปแล้วแหละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราต้องเดินไปที่ที่เราจากมา เราจากมา เฮ้ย what the fuck เราต้องเดินกลับไปที่ที่เราผ่านมาสนุก <laughs> อะไรครับเนี่ย เราต้องค่อยๆเดินฮะ เพราะว่าระมัดระวังนิดนึง โอเคปะ แล้วก็ไล่ทุบท็อต ผมว่ามันจะใช้เวลานานมาก เดี๋ยวเราไปเจอกัน ตอนที่ถึงบันไดตรงนั้นเลยดีกว่านะครับผม
2,000 years later.
โอเค ผมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ผมปักทอดอะไรเนี่ย ผมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยก็ โอ้ยเสียว อ๋อ อันนี้เถาวัลย์เรืองแสง เถาวัลย์เรืองแสง <laughs> ตรงนั้น ตรงนี้ โอ้ย ตรงนั้นเหล็กเยอะมาก โอเค ใครครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันใน EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย